นี่ นี่มีเครื่องบินร่อนด้วย แล้วก็บินดูที่ตรงไหนไม่รู้ บินวนรอบเลย บินวนรอบเลย ดูแล้วก็ดูไปครับผม เรื่องของเขาครับ แต่เรานานๆ เราเห็นเครื่องร่อนทีไง ก็เลยอยากดู วนรอบเลย สงสัยดูที่เราอยู่นี่แหละ <laughs> ไม่ธรรมดา สงสัยวนดูแปลงที่เราอยู่นี่แหละ โน่น ไปโน่นละ วนดูแปลงที่เราอยู่แน่เลย ไปละ ทำงานเราต่อ เอ๊ะ ยังพอได้ทำไหม รบกับหญ้า แค่นี้ครับ